ติแคชจังหวะโมงเช็ดโรเมโรยังโมงไว้ได้ก่อนโซนครับ
ครับบอลน่ะนิ่งแล้วก็ยิงเลยครับคาวนายืนอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ
เป็นชุดเลยครับสเปอร์คราวนี้เป็นโซนบ้างครับยิงไม่ตรง
กองเนี่ยตัดไม่ทันเลยนะ
ให้มีหลายคนมาที่ฮอยเบียร์ว่างแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับจังหวะโล่งๆคนเดียวครับเป็นฮอยเบียร์ครับยิงให้กับสเปอร์ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์เคน ยิงลูกนี้ บอลเก็บมองข้างในแล้วครับแล้วเปิดพุ่งมาลูกนี้นี่ โอ้ครับบอลแรกเอาลงได้ด้วยแต่วันสุดท้ายโอ้โหยังจิ้มออกไปได้ก่อนครับลองบอลเล่โอ้โหลูกนี้นี่
เนี่ยอื้อหือซนฮึงมิน คนนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วทางซ้ายหรือขวาก็
ครับแฮร์รี่เคนซนปลีมาแล้วแล้วเปิดมาซนโอ้โหไม่ได้ล็อกอีกครับ <laughs> อิงส์ไหลต่อมาแล้วเปิดเข้ากลางชาร์จเรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งต่อหนึ่งครับได้ด้วยบอลตรงกลางเปิดโล่งๆแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับมีหนีแล้วหลุดได้ด้วยบอลตรงกลางเปิดโล่งๆแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับมีธงล้ำหน้าหรือเปล่าไม่มีธงเลยครับสองต่อหนึ่งครับจากลูคัสมูราโอ้ แล้วให้มาสวยมากวัตกินหลุดเข้ามาแล้วโอ้โหเด็กไดเออร์โอ้โหแล้วยังหาเหลี่ยมอยู่เข้าซ้ายยิงลูกนี้ตรงตัวครับโอ้เดียวแล้วก็ขยับยิงตู้โหติดเซฟอีกบอลจังหวะสองยังเก็บดึงจังหวะรอให้มาร์ติเนสล้มก่อนแต่พอไม่ล้มโอ้โหก็เหมือนชิงจังหวะจบแล้วครับ